Hello everyone, welcome back to English class. Today we are learn about lesson 15 Day of the week. สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูนุ่นในรายวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง Day of the week ก็คือ 1 วันวันใน 1 สัปดาห์นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือ Open Your Book page number 107 107 นะคะ หน้า 107 นะคะ เปิดมาเลย ก็จะเป็นกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ Number one is อะไรคะที่ขึ้นต้นด้วย S คะ Sunday. Sunday is red วันอาทิตย์สีแดงนะคะ Number two Sunday Monday นะคะ M O N D A Y Monday. Monday is yellow V Y E L L O W นะคะ ต่อไป Tuesday T U E S D A Y Tuesday. Tuesday is pink P I N K Tuesday is pink นะคะ ต่อไป number four Wednesday. Wednesday วันพุธนะคะ W E D N E S D A Y Wednesday is green G R E E N นะคะ ต่อไป Thursday T H U R S D A Y Thursday. Thursday is orange O R A N G E Thursday is orange สีส้มนะคะ วันพฤหัสสีส้มนะคะ ต่อไป Friday F R I D A Y Friday is blue B L U E วันศุกร์สีฟ้านะคะ Number seven Saturday S A T U R D A Y Saturday is purple สีม่วงนะคะ P U R P L E โอเค Read together. Sunday is red วันอาทิตย์สีแดงนะคะ Monday is yellow วันจันทร์สีเหลืองนะคะ Tuesday is pink วันอังคารสีชมพูนะคะ Wednesday is green วันพุธสีเขียว Thursday is orange วันพฤหัสสีส้มนะคะ Friday is blue นะคะ วันศุกร์สีฟ้า Saturday is purple วันเสาร์สีม่วงนะคะ โอเค ต่อไป next open your book page number 108 นะคะ Listen and say ฟังและพูดนะคะ Look at the screen. Sunday is red. Sunday is red like an apple. Monday is yellow like the moon. Tuesday is pink like my shirt. Wednesday is green like a tree. นักเรียนฝึกอ่านตามครูนุ่นได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ Thursday is orange like this orange. ต่อไป Friday is blue like the sky ก็คือวันศุกร์สีฟ้าเหมือนท้องฟ้านะคะ Saturday is purple like a mango tree ก็คือวันเสาร์สีม่วงเหมือนมังคุดนะคะ เขาบอกว่า Sunday is red ก็คือ like an apple ก็คือวันอาทิตย์สีแดงเหมือนแอปเปิลนะคะ Monday is yellow ก็คือวันจันทร์สีเหลือง like the moon ก็คือเหมือนพระจันทร์นะคะ Tuesday is pink เขาบอกว่าวันอังคารสีชมพูเหมือนเสื้อเชิ้ตเขาเองนะคะ Wednesday is green like a tree ก็คือวันพุธสีเขียวเหมือนต้นไม้นะคะ ต่อไปถ้าเราอยากรู้ว่าวันนี้วันอะไร เราก็แค่ถามว่า What day is today? What day is today? แมวตัวสีเหลืองได้บอกว่า Today is Monday. What day is today? Today is Monday. Okay, next. What color is Sunday? อันนี้คือเราอยากรู้แล้วว่าสีอ่ะแต่ละวันมันหมายถึงสีอะไรนะคะ ต่อไป It is like an apple. What color is Sunday? It is red like an apple นะคะ ก็คือวันอาทิตย์สีอะไร แมวตัวสีเหลืองเลยบอกว่า it is like an apple นะคะ ต่อไป next open your book page number 110 ก็คือหน้า 110 นะคะ Listen and read aloud ฟังและออกเสียงนะคะ Fun with words สนุกกับคำศัพท์นะคะ โอเค คำแรกเลยนะคะ a radio a radio ก็คือวิทยุนะคะ ต่อไป a refrigerator a refrigerator ก็คือตู้เย็นนะคะ ต่อไป a telephone a telephone ก็คือโทรศัพท์นะคะ ต่อไป next a television a television ก็คือโทรทัศน์นะคะ next ต่อไป 111 ก็คือหน้า 111 นะคะ กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ให้เด็กๆข้อ 1 เลย ครูนุ่นไม่ได้ยกตัวอย่างนะคะ คัดคำศัพท์ชื่อวันแล้วโยงเส้นจับคู่ ชื่อวันและสีประจำวันให้ถูกต้องนะคะ อันนี้เด็กๆทำเองแค่คัดตัวหนังสือนะคะ ต่อไปมาดูข้อ 2 แล้วก็ทำไปพร้อมกับครูนุ่นเลยนะคะ ข้อ 2 เติมตัวอักษรลงในกรอบให้เป็นคำศัพท์ชื่อวันนะคะ Number one เด็กๆสังเกตสีกรอบมาเลยนะคะ เขาจะเรียงตามชื่อวันให้เด็กๆดูนะคะ อย่างเช่นเลย number one is orange ก็คือสีส้มนะคะ ก็จะเป็น Thursday นะคะ T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดีนะคะ Number two สีอะไรคะ What color? Number two is pink นะคะ ก็จะเป็น Tuesday T U E S D A Y นะคะ Tuesday นะคะ ต่อไป number three, what color? Number three is red นะคะ ก็จะเป็น Sunday S U N D A Y นะคะ Sunday วันอาทิตย์นะคะ Number four, what color? Number four is blue นะคะ ข้อ 4 สีฟ้านะคะจะเป็น Friday F R I D A Y Friday วันศุกร์สีฟ้านะคะ Oh, number four, I'm sorry. Number five, what color? Number five is yellow. Yellow. Monday วันจันทร์นะคะ M O N D A Y Monday วันจันทร์ yellow สีเหลืองนะคะ ต่อไป next, what color? Number six is green นะคะ สีเขียวนะคะ ก็จะเป็น Wednesday ก็จะ W E D N E S D A Y นะคะ Wednesday is green นะคะ วันพุธสีเขียว Number seven, what color? Number seven is purple นะคะ วันเสาร์สีม่วง Saturday S A T U R D A Y Saturday is purple ก็คือวันเสาร์สีม่วงนะคะ Next. Okay, next. เขาบอกว่า open your book page number 112 นะคะ ก็คือหน้า 112 นะคะ เติมคำศัพท์ชื่อสีแล้วโยงเส้นจับคู่ชื่อวัน ชื่อสีและภาพนะคะ Number one, what color? The first alphabet is B นะคะ ก็จะเป็น B blue นะคะ B L U E blue สีฟ้า Next, E L O ก็คือเป็น yellow สีเหลืองนะคะ Next, the first is the G. The first alphabet is G นะคะ ก็จะเป็น G ก็ green สีเขียวนะคะ G R E E N green สีเขียวต่อ Next, pink สีชมพู Next, the first alphabet is P P U R P L E purple สีม่วงนะคะ Next, orange O R A N G E orange สีส้มนะคะ Next, the first alphabet is R R E D red สีแดงนะคะ Number one, Tuesday match pink นะคะ ก็คือคู่กับสีชมพูนะคะ ต่อไป Thursday match orange ก็คือคู่กับสีส้ม orange นะคะ Saturday is purple สีม่วง match purple. Wednesday นะคะ ก็จะเป็น green match green นะคะ Sunday is red match red. Friday is blue. Monday is yellow. Okay, next, blue is the sky. Yellow is flower. Green is frog. Pink is อะไรคะตึ๊บ Purple is grape. Orange is orange. Red is tomato. โอเค เด็กๆทำตามครูนุ่นได้เลยนะคะ Next แต่งประโยคข้อ 2 นะคะ แต่งประโยคให้ถูกต้องแล้ววาดภาพระบายสีนะคะ ลงในสมุด อันนี้เด็กๆแค่เขียนไม่ต้องไปวาดภาพลงในสมุดนะคะ เด็กๆจะเอาตามครูนุ่นก็ได้ หรือว่าเด็กๆจะคิดเองใหม่ก็ได้นะคะ โอเค ตัวอย่างเลยเขาให้มา Sunday is red like a car นะคะ Number two ครูนุ่นก็จะแต่งเป็น Monday is yellow like a telephone นะคะ Number three, Tuesday is pink like a blouse. Number four, Wednesday is green like a refrigerator ก็คือเหมือนตู้เย็นนะคะ ต่อไป Thursday is orange like a radio ก็คือวาดภาพวิทยุแล้วระบายสีส้มนะคะ Number six, Friday is blue like a television นะคะ วันศุกร์สีฟ้า เหมือนโทรทัศน์นะคะ Next Saturday is purple like a mango tree นะคะ ก็คือวันเสาร์สีม่วงนะคะ ก็เหมือนมังคุดนะคะ เด็กๆสามารถทำใหม่ได้หรือว่าจะเอาแบบครูนุ่นก็ได้นะคะ Okay, today it's time to say goodbye. Thank you. See you next class. Goodbye.